ต่อไปข้อสิบสี่นะคะ เขาถามว่าข้อใดเป็นคำสมาสทุกคำนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วคำสมาสมันคืออ่าคำที่เกิดจากบาลีสันสกฤตใช่ไหม เอามาชนกัน อย่างที่เราเคยรู้กันก็คือสมาสนะ คำสมาสก็คือชน ใช่ไหมคะ สนธิมันจะคู่กันนะคะ สนธิก็คือเชื่อม สองอย่างนี้มันเป็นวิธีการสร้างคำของบาลีสันสกฤตนะคะ ที่เรายืมมานะ สมาสคือการเอาคำมาชนกันนะคะ มีการอ่าน มีการอ่านระหว่างคำด้วย สมาสเนี่ยมันจะต้องเกิด สมาสสนธิเนี่ยมันจะต้องเกิดจากบาลีสันสกฤตทั้งสิ้นนะคะ ส่วนสมาสมันจะมีข้อแตกต่างนิดนึงก็คือมันจะมีการแปลความนะคะ จากหลังไปหน้านั่นเองนะคะ จะเป็นจุดสังเกตทำให้เราสามารถตัดช้อยได้ถ้าอันไหนมันไม่ได้เกิดจากคำบาลีสันสกฤตหรือว่ามีการแปลความจากหลังไปหน้าเนี่ย ก็ให้มันเป็นคำลักษณะอื่นไปนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งพลความนะคะ พลความ คำว่าความนะคะ เป็นคำไทยค่ะ เป็นคำไทย บอกแล้วว่าคำสมาสมันจะต้องเกิดจากคำบาลีสันสกฤตนะคะ ด้วยกันเท่านั้นที่เอามารวมกัน ฉะนั้นอันนี้มันเกิดจากบาลีสันสกฤตบวกกับคำไทยนะคะ จะไม่ถือว่าเป็นคำสมาสนะคะ โดยปกติเนี่ยคำไทยเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ตัวสะกดตรงตัวนะคะ อย่างเช่นแม่กดเนี่ยก็จะสะกดด้วยดอเด็กอย่างเงี้ยแบบอ่านแบบตรงตัวแล้วก็ไม่ต้องแปลความหมายชัดเจนนะคะ ไม่ต้องแปลความหมายคือความหมายมันชัดเจนในคำอยู่แล้วนั่นเองนะ แสดงว่าพลความไม่ใช่คำสมาสนะคะ อ่ะไม่ใช่ นาฏศิลป์นะคะ นาฏะ นาฏะก็คือการรำ ศิลป์ก็คือศิลปะนะคะ มันแปลว่าอ่าศิลปะในการไล่รำนั่นเอง ฉะนั้นมีการแปลความจากหลังไปหน้าใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นคำสมาสนะคะ สรรพสัตว์ สัพพะแปลว่าหลายๆใช่ไหมต่างๆ สัตว์ก็คือสัตว์ใช่ไหมคะ สรรพสัตว์มีการแปลความจากหลังไปหน้านะคะ แปลว่าสัตว์ต่างๆนั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อนี้เป็นคำสมาสนะคะ ตัวเลือกที่สองค่ะ ชลบุรีนะคะ ชลบุรี บุรีแปลว่าเมือง ชนหรือว่าชลาชนนะคะ แปลว่าน้ำนั่นเองนะคะ ชลบุรีนะคะ ก็ลักษณะของเขาก็จะเป็นเมืองที่มีทะเลใช่ไหมคะ ชลบุรีมีการแปลความจากหลังไปหน้าเนาะ เป็นคำสมาสนะคะ ธนบัตรนะคะ ธนบัตร ธนะนะคะ ธนะแปลว่าเงิน ธนะแปลว่าเงิน บัตรก็คือบัตรใช่ไหมธนบัตรก็คือเงินอะเงินที่เป็นแบงก์อะค่ะเงินที่เป็นใบๆใช่ไหมคะเหมือนกับคำว่าธนาคารอะคารก็คือโรง โรงเรือนอะไรพวกเนี้ยเรือนนะคะก็ธนาคารก็มีความหมายว่าอ่าโรงที่แบบมีเงินใช่ไหมธนะบวกคารนั่นเองนะคะ โอเคอันนี้ก็เป็นคำ สมาสนั่นเองมีการแปลความจากหลังไปหน้าเนาะ ต่อไปพิธีกรคำว่ากรนะคะส่วนใหญ่ลงท้ายด้วยคำว่ากรเนี่ยเป็นคำสมาสทั้งนั้นถ้าเราแบบศึกษาดีๆนะคะว่าอ่าลักษณะ คำสมาสเนี่ยมันจะแบบประมาณไหนบ้างนะคะก็จะรู้เลยจะลงท้ายด้วยกรด้วยศาสตร์ด้วยกรรมวิทยาอะไรพวกนี้ภาพอะไรพวกนี้นะคะมันจะแบบซ้ำๆซ้ำๆกันนะคะพิธีกรกรแปลว่าผู้ทำนะคะผู้กระทำ พิธีกรก็เลยแปลว่าผู้กระทำในงานพิธีนะคะเป็น การแปลความจากหลังไปหน้านั่นเองฉะนั้นข้อนี้นะคะถือว่าเป็นคำสมาสทุกคำเลยตอบข้อนี้ได้เลยนะแต่เดี๋ยวเราเช็คตัวเลือกที่สามที่สี่กัน อ่า ตัวเลือกที่สามค่ะราชดำเนินนะดำเนินดำเนินเห็นคำว่าดำเนินไหมถึงแม้ว่าจะดูแบบ อ่าเหมือนจะเป็นคำไทยแท้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วดำเนินนะคะเป็นภาษาเขมรอ่าเป็นภาษาเขมร ฉะนั้นมันไม่ใช่เกิดจากบาลีสันสกฤตนะคะ ก็ไม่ใช่คำสมาสนั่นเอง สหกรณ์นะคะสหกรณ์สหคือการทำด้วยกันการรวมกันนะคะสหส่วนกรก็คือการผู้ทำใช่ไหมกรก็คือการกระทำ สหกรณ์ก็คือการที่ทำด้วยกันร่วมมือกันทำนะคะมีการแปลความจากหลังไปหน้าฉะนั้นข้อนี้เป็นสมาสนะสหกรณ์ ชีวประวัตินะคะชีวประวัติ ประวัติก็คือประวัติใช่ไหมตรงตัวประวัติชีวะก็คือชีวิตนะประวัติของชีวิตมีการแปลความจากหลังไปหน้าถือว่าเป็นคำสมาสนั่นเองนะคะแต่ว่าติดตรงราชดำเนินเนาะเป็นภาษาเขมร คำว่าดำเนินนะคะเลยข้อนี้เลยไม่ได้เป็นคำสมาสทุกคำ ตัวเลือกที่สี่ค่ะยุทธวิธีวิธีก็คือวิธีการใช่ไหมคะยุทธก็คือสงครามนะคะก็คือยุทธวิธีก็คือวิธีการในการทำสงครามหรือหรือวิธีการในการรบนั่นเองมีการแปลความจากหลังไปหน้า ตัวเลือกที่สี่นะคะคำที่สองค่ะคริสตจักรนะคะคริสตจักร คำว่าคริสต์อันนี้เนี่ยนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาอังกฤษ ฉะนั้น ภาษาอังกฤษมารวมกับบาลีสันสกฤตใช่ไหมไม่ถือว่าเป็น คำสมาสนะคะ ต่อไปเอกภาพนี่ไงลงท้ายด้วยภาพใช่ไหมคะ ภาพหรือว่าภาวะ เอกก็คือการเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะคะ ก็คือเอกภาพภาวะแห่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเอง มีการแปลความจากหลังไปหน้าเนาะ เป็นคำสมาสนะคะ ฉะนั้นข้อที่เป็นคำสมาสทุกคำนะคะ คือข้อสองนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสิบห้าค่ะ ถามว่าข้อใดเป็นคำสนธิทั้งหมดนะคะ คำสนธิ คำสนธิเนี่ยมันคือการเชื่อมคำค่ะ เชื่อมคำ โดยมันจะต้องมีการกลมกลืนเสียง ต้องกลมกลืนเสียงเท่านั้นนะคะ ถึงจะเรียกว่า คำสนธินะคะ โอเค อย่าลืมนะ ต้องเกิดจากคำบาลีสันสกฤตเท่านั้นนะ ถ้ามีคำไทยหรือภาษาอื่นปนเนี่ย ไม่จัดว่าเป็นคำสมาสนธินะคะ อ่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ เทพเจ้าค่ะ เทพเนี่ยภาษาบาลีสันสกฤตแน่นอน เพราะสะกดไม่ตรงนะคะ ไม่ตรงตัวพอพานนะคะ สะกดเป็น อ่า แม่กบเนาะ แต่คำว่าเจ้าเนี่ย มันเป็นคำไทยค่ะ มันเป็นคำไทย ฉะนั้น อันเนี้ยไม่ใช่บาลี เอ้ย ไม่ใช่คำสนธิแน่นอน บายสี บาย คำว่าบายนะคะ เป็น ภาษาเขมรนะคะ เป็นภาษาเขมร แต่สีเนี่ยเป็นบาลีสันสกฤตนะคะ ฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่คำสนธินะคะ ทั้งสองคำเลย ตัวเลือกที่สองค่ะ วาตภัย วาตภัย วาตะก็คือลมหรือว่าพายุ อ่ะ เอาใหม่ ลมหรือว่าพายุนะคะ ภัยก็คือ อ่า อันตรายใช่ไหมคะ วาตภัยก็คืออันตรายที่เกิดจากลมหรือว่าพายุนั่นเอง ฉะนั้นมีการแปลความจากหลังไปหน้าใช่ไหม เป็นคำสมาสนะคะ อันนี้เป็นสมาสนะ กรรมกร เห็นไหมคำว่ากร ลงท้ายด้วยกรแปลว่าผู้กระทำนะคะ กรก็คือกรรมกรก็คือผู้ที่ อ่า ใช้แรงงานใช่ไหม ใช้กรรม กรรมในที่นี้ไม่ได้ ไม่ได้หมายถึงแค่เวรกรรมนะคะ กรรมหมายถึงการกระทำนะ ผู้ที่ใช้การกระทำก็คือผู้ที่ใช้แรงงานนั่นเองนะ มีการแปลความจากหลังไปหน้าเนาะ เป็นคำสมาสนะคะ ข้อนี้ถามสนธิเนาะ ต่อไปตัวเลือกที่สามค่ะ สันติภาพ เห็นไหมคำว่าภาพ ภาพอีกแล้ว ภาพหรือว่าภาวะใช่ไหมคะ ก็คือภาวะแห่งความเป็นสันตินั่นเอง ความเป็นสันติ ฉะนั้นมีการแปลความจากหลังไปหน้า เป็นคำสมาสนะคะ ต่อไปณเรศวร ณเรศวรมันเกิดจากคำว่าอะไรอ่ะ เกิดจากคำว่านเรบวกสวนเหรอ ไม่ใช่นะคะ นเรศวรมันเกิดจากคำว่า นระค่ะ บวกกับ อิศวรนะคะ เห็นไหม แล้วแล้วมันกลายเป็นนเรศวรได้ไง มันเกิดจากการกลมกลืนเสียงนั่นเอง กลมกลืนเสียงก็คือคำสนธิใช่ไหมคะ นระเนี่ยแปลว่าคน หรือว่าชายนะคะ ส่วนอิศวรเนี่ยก็คือความเป็นใหญ่ แล้วมันกลายเป็นนเรศวรได้ยังไงแบบนี้ค่ะ นระนะคะ บวกกับอิศวร มันเกิดจากอินะคะ ถูกเปลี่ยนให้เป็น เอ นะคะ อิถูกเปลี่ยนให้เป็น เอ กลายเป็น นระนะคะ บวกกับ อ่า ที่เปลี่ยนอิเป็น เอ ใช่ไหมคะ แล้วไอตัว สระของตัวข้างหน้าเนี่ย มันก็จะกลายมาเป็นสระของ สระของคำหลังนะคะ จะกลายมาเป็นสระของ คำ คำหน้านั่นเองนะคะ ก็ ก็เลยกลายเป็นณเรศวรนะคะ นเรศวรเปลี่ยนอิเป็น เอ นะคะ แล้วก็เอา เอ เนี่ยมาใส่นะคะ ตรง หน้ารอเรือนั่นเองนะคะ กลายเป็นณเรศวรนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นลักษณะของอ่าการกลมกลืนเสียง การเอามาเชื่อมคำนั่นเอง เอามาเชื่อมกันนะคะ เป็นคำสนธิเนาะ อันนี้เป็นสนธินะ ต่อไปตัวเลือกที่สี่ค่ะ สุโขทัย มันเกิดจากอะไรอ่ะ สุโขบวกไทยเหรอ ไม่น่าใช่นะคะ สุโขทัยมันเกิดจากคำนี้ค่ะ สุขค่ะ บวกกับ อุทัยค่ะ สุขก็คือความสุขใช่ไหมคะ อุทัยแปลว่าการเกิดขึ้น การเกิดขึ้น อ่า เป็นเหมือนแบบการเกิดขึ้นของความสุขนะคะ สุโขทัย มันเกิดได้ยังไง ทำไมอยู่ๆมัน มันกลายเป็นสุโขทัยจากสุบวกอุทัย บวกอุทัยใช่ไหมคะ นี่ไง มันเกิดจากอะไรคะ เกิดจากสระอุใช่ไหม เปลี่ยนเป็นโอนั่นเองนะคะ อุเปลี่ยนเป็นโอ สุขบวกอุทัยนะคะ กลายเป็นสุโขทัยนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นคำสนธิ ต่อไป ธันวาคมค่ะ ธันวาคม ธันวา มันเกิดจากธันวาบวกคมเหรอ จริงๆแล้วคำนี้มันเกิดจาก ธนูค่ะ บวกอาคม นะ อาคมแปลว่าการมานะคะ ธนูบวกอาคม ธันวาคมก็คือหมายความว่าการมาของราศีธนูนั่นเองนะคะ ทำไมมันถึงจากธนูบวกอาคมมาเป็นธันวาคมได้ คือ อันดับแรกค่ะ มันเปลี่ยน เปลี่ยนอุ อูเนี่ยให้กลายเป็นตัววอแหวนค่ะ เปลี่ยนอุอูให้กลายเป็นวอแหวนจริงๆแล้วคำสนธิเนี่ยมันจะมีกฎในการสนธิแบบเยอะมากเลยนะคะ สระสนธิพยัญชนะสนธิอะไรพวกนี้นะคะ แต่เอาแบบคร่าวๆก่อนเนาะก็คือ หนึ่งในกฎนั้นก็คือการเปลี่ยนอุอูให้กลายเป็นวอแหวนค่ะ จากธนูก็จะเป็นทะ ทะนะวะใช่ไหมคะ แล้ว ตัวหลังเนี่ยตัดออ่างทิ้ง ตัดออ่างทิ้งนะคะ ให้สระเนี่ยมันไปอยู่กับของตัวหน้าก็คือเป็นกลายเป็นทะ นาใช่ไหมทะนาคมนะ แล้วก็ออกเสียงยากกลายเป็นทัน ธันวาคมนั่นเองนะคะ โอเคนะ ข้อนี้ก็เป็นคำสนธิทั้งหมดนะคะ เกิดจากการกลมกลืนเสียง ตอบตัวเลือกที่สี่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบหก ข้อสิบหกคะเขาถามว่า คำนามในข้อใดนะคะ ใช้ลักษณะนามเดียวกัน คือมีลักษณะนามเป็นคำเดียวกันทั้งสิ้นนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ตะเกียง แตรนะคะ แล้วก็ตุ๊กตา ตะเกียงนะคะ มีลักษณะนามเป็นดวง แตรนะคะ แตรเป็นตัว ตุ๊กตานะคะ เป็นตัวนั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งนะคะ ตัวเลือกที่สองค่ะ โน้ต ไวโอลิน แล้วก็กีตาร์นะคะ โน้ตเป็น ตัว ไวโอลิน ไวโอลินนะคะ เรียกเป็นคันค่ะ ส่วนกีตาร์นะคะ จะเรียกเป็นตัวนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้ง ตัวเลือกที่สามค่ะ เกวียน เข็มนะคะ แล้วก็ฉมวกใช่ไหมคะ เกวียนเรียกเป็นเล่ม เข็มนะคะ เรียกเป็นเล่ม และฉมวกก็เรียกเป็นเล่มเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นข้อที่ใช้ลักษณะนามคำเดียวกันก็คือตัวเลือกที่สามนั่นเอง เพื่อความแน่ใจเช็คตัวเลือกที่สี่ค่ะ ปริญญาบัตรนะคะ เรียกเป็น ฉบับ สนธิสัญญานะคะ เรียกเป็นฉบับ พระราชสารเรียกเป็นฉบับไหม พระราชสารนะคะ เป็นของพระราชาใช่ไหมคะ เป็นของพระมหากษัตริย์ ฉะนั้นอันนี้จะมีการเรียกเป็นองค์นะคะ ลักษณะนามเรียกเป็นองค์นั่นเอง ข้อที่ ใช้ลักษณะนามเดียวกันก็คือตัวเลือกที่สามนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสิบเจ็ดค่ะ ข้อสิบเจ็ดนะคะ ถามว่าคำภาษาอังกฤษในข้อใดนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้คำไทยแทนได้นะคะ ใช้คำไทยแทนไม่ได้นะคะ มาดูตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ จักษุแพทย์นะคะ ผ่าตัดล้างท่อน้ำตาแล้วใส่สายซิลิโคนไว้สามเดือนนะ สายซิลิโคน ซิลิโคนเนี่ยมันคือพลาสติกนะคะที่มันมีความยืดหยุ่น ถ้าเราจะเอาภาษาไทยมาแทน คือคำว่าอะไร พลาสติกที่มีความยืดหยุ่นเหรอ มันก็ดูเป็นความหมายที่ ยาวแล้วก็ดูกว้างไปใช่ไหมคะ ฉะนั้น ซิลิโคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาคำไทยเนี่ยมาแทนได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูข้ออื่นว่ามีข้อไหนที่แบบมันน่าจะ อ่าถูกมากกว่านี้นะคะ แต่ข้อนี้ดูใช่แล้วแหละว่าซิลิโคนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้คำไทยแทนได้นะ ตัวเลือกที่สองค่ะ การประชุมในวันนี้ใครมีไอเดียใหม่ๆนะคะ ไอเดีย ไอเดียเนี่ยถ้าใช้ภาษาไทยก็คืออะไร ความคิดใช่ไหมคะ ความคิด ตัวเลือกที่สาม รายการตอบปัญหาภาษาไทยนะคะ จะ on air on air คืออะไร ออกอากาศ นะคะ ตัวเลือกที่สี่ค่ะ เสื้อที่ร้านฉันดีไซน์สวยๆ ดีไซน์คือการ ออกแบบนั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อที่ ความหมายภาษาไทยอ่ะมันดูยาวแล้วก็แบบเข้าใจยากนะคะ ใช้คำทับศัพท์ไปเลย น่าจะง่ายกว่านะคะ คือตัวเลือกที่หนึ่งนั่นเองนะคะ